กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มีออเดอร์ทั้งหมด หกสิบ ต้นนะครับ ส่ง ห้า จังหวัดตามนี้นะครับ ต้นกระจับเขาควายเหมือนเดิมนะครับ ที่เราจำหน่ายนะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ เราก็มาดูใบกัน ใบต้นกระจับ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะ สังเกตตรงขอบใบ จะมีคล้ายๆเป็นใบเลื่อยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของต้นกระจับนะครับ ซึ่งเราเอามือลูบได้แบบนี้เลยเห็นไหมมันนิ่มๆนะครับ ใบมันนิ่ม มันไม่ใช่หนามนะครับ ด้านหลังใบ มีลวดลายสวยงามนะครับ แล้วก็ก้านนะครับ ก้านต้นกระจับเนี่ย ถ้าเราปลูกไว้ในน้ำตื้น เช่นในคูนะครับ น้ำลึกแค่เมตรสองเมตรนะครับ ก้านจะพองน้ำแบบนี้เลยนี่ พองน้ำ แต่ถ้าเราปลูกไว้ในสระน้ำลึก ก้านจะไม่พองนะ ก้านจะเรียวเล็กๆขึ้นเนี้ยแบบเนี้ย เล็กขึ้นมาตลอดนะครับ ไปจนสุดปลายเลย แค่นี้เอง คอเหมือนเดิมนะครับ เราแบ่งมาให้มัดละสิบนะครับ มัดละสิบ สิบต้น สิบต้น แล้วก็มีแถมมาให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับหากต้องการปลูกต้นพันธุ์กระจับนะครับ เราปักตะกร้าไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ